นี่สิพามารีวิวบ้านเด้อค่ะ บ้านที่เฮ็ดติดกันแอดแปด ที่สำคัญค่ะ ห้องนอนข่อยติดกับห้องครัวแม่ข่อย <laughs> ล่าสุดต้มน้ำปลาแดก <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ้ย บ่แม่นข่อยสร้างบ้านผิดหม่องแล้วบ่ <laughs> อันนี้เป็นบ้านที่แม่ฟินิกซ์กำลังสร้างขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ในพื้นที่เอาเนาะแอะแยะนะคะ <laughs> อันนี้บ้านแม่เด้อค่ะ บ้านแม่ที่อยู่มา 36 ปีนะคะทุกคน พอครบ 36 ปี ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเจ้าของ ฮอดยังบ่เสร็จดอก แต่อยากมาอยู่เนาะ น้ำพักน้ำแรงของเจ้าของ ภูมิใจหลาย จะสวยจะงามก็ซ่าง มื้อนี้สิพามารีวิวเด้อค่ะ เฮาสิเข้าไปทางซ้ายหรือทางขวาเด้ <laughs> โอ้ย ข่อยว่าสินอน มันนอนบ่ได้ แม่ใหญ่พีล่าสุดนะคะ ต้มน้ำปลาร้าค่ะ <laughs> อันนี้ข้างบ้านเด้อค่ะ ยังบ่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่แล้วเนาะ ยังบ่แล้วนะคะ อันนี้นะคะ รองบประมาณของพี่มากมาอยู่นะคะ บัดนี้ในบ้านเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วเนาะ บ่มีหยังดอก มีแต่ความฮก บัดนี้ข่อยสิพาไปเบิ่งความฮกข้างบ้าน <laughs> ความฮก <laughs> นี่นะคะ บ้านอันแม่ฟินิกซ์นะคะ ห่างกับบ้านแม่ใหญ่พีนะคะ อันส่ำคืบนะคะ ส่ำคืบหลังคาชนกันนะคะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดจักห้าต้นนะ ห้าต้น ห้าแถวเรียงเนาะ อันช่างบอกว่าพื้นที่ไม่พอค่ะ <laughs> ความมักโลภเนาะ อยากได้หลังใหญ่ๆ ย้านแต่หน้าบ่ใหญ่นะคะ เนี่ยเข้ามานะคะ ก็สิเห็นความฮก เห็นขยุงขยะนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าฟินิกซ์กินเสร็จแล้วก็เหวี่ยงออกมานี่แหละค่ะ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ได้เก็บได้เมี้ยนดอก คนเก็บก็สิตาย เพราะคนเก็บ อันนี้ห้องนอนข่อยเด้อค่ะพี่น้อง ห้องนอนข่อยเนาะ ข่อยคิดผิดอย่างหนึ่งนะคะ เฮ็ดห้องนอนใกล้ครัวแม่ใหญ่พีอะ <laughs> ยามพ่อใหญ่สีบตื่นขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย จักพริกจักพายจักอีหยังเด้อ มาเบิ่งซอยหลังเนาะ อันนี้ก็ครัวนะคะ ครัวแม่ใหญ่พี ห้องนอนข่อยค่ะ <laughs> เจ้าว่าข่อยคิดผิดคิดถูก มาเฮ็ดห้องนอนติดกับครัวแม่ใหญ่พี ล่าสุดต้มน้ำปลาแดกค่ะ <laughs> มันสิไปไสล่ะ มันก็แล่นเข้าไปทางพุ้น มาเมื่อวานนี้ค่ะ ต้มอันหัวงัว ต้มกระดูกงัว <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อนนี่นอนดมอยู่บ้านคืน <laughs> เบิดคำสิเว้าโพดโพบักบัวบักแตง จักสิว่าคำใดเนาะ ข่อยก็สร้างบ้านผิด อันนี้ครัว อันนี้ห้องครัวข่อยอยู่ด้านนี้ แม่บอกว่า มึงคือบ่อันมานอนพี้ นอนจั่งใด ข่อยอันเฮ็ดห้องนอน ข่อยเฮ็ดห้องน้ำไปในตู้ไปแล้ว เจ้าว่า สิย้ายจั่งใดเจ้าว่า <laughs> โอ้ย หัวข่อยสิปวด <laughs> นี่แหละค่ะบ้านนะ สไตล์บ้านนอกสิเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> พื้นที่มันบ่มี จะสิว่าจั่งใด อีกข้างบ้านอีกข้างหนึ่ง ตอนแรกนะคะ บอกช่างเพิ่นเนาะว่ายกอันบ้านนะคะ ให้เสาน่ะเป็นห้าต้น ตอนแรกข่อยเขียนแบบมาเนาะ ว่าให้ยกมาด้านนี้จะเป็นโรงรถน่ะนะ ข่อยก็มักอีหยังใหญ่ๆเนาะ <laughs> มักใหญ่หลายก็เลยบ่แล้ว นั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้มันเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าอันถมดินบ่ได้ เฮาบ่ได้เฮ็ดรั้วไง เฮาบ่ได้เฮ็ดรั้วเนาะ เวลาข่อยถมดินตั้ง 200 รถ ข้างบ้านเพิ่นก็ โอ้ย บักลึกพุ้นแล้ว <laughs> อีหยังก็ไหลไปหาเพิ่นเบิดล่ะ นี่แหละค่ะ พื้นที่นะคะ มีหยังหลายเด้มื้อนี้ รีวิวความฮกให้เบิ่ง <laughs> บริเวณหน้าบ้านก็เป็นบริเวณถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปตามนี่ละ บ่ได้ไปถ่ายใดดอก บ้านนอกเฮาเนาะ ผู้ใดมาบ้านมาซ่องก็บ่ค่อยงามหูงามตาเท่าใดดอกค่ะ บ่ทันได้ตบได้แต่ง มันบ่มีเวลา บ่แม่นว่าบ่มีเวลาดอก ขี้คร้าน <laughs> เก็บเมี้ยนเก็บอีหยังก็เก็บบ่ไหวดอก ลูกข่อยมันมึน กินอีหยังก็เหวี่ยงออกข้างบ้าน กินอีหยังก็เหวี่ยงออกหน้าบ้าน นะ จักสิว่าคำใดเนาะ มีขยะให้ไว้ในห้องในหับก็บ่ทิ้งดอก จักมันเป็นจั่งใดคือกัน <laughs> บอกแล้วบอกอีกก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิว่าคำใดเนาะ เว้าดูหลายก็ว่าแต่แม่จ่ม นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังละ บ่มีหยังดอก ข่อยบ่มีคลิปสตรีมลง <laughs> มารีวิวความฮกบ้านให้เบิ่งซื่อๆ จ้า